สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับอ่ะนะครับมื้อนี้นะครับ ทีมงานรถแห่ของเรานะครับ งานด่วนครับพี่น้องครับ งานด่วนหยังมาติทำความสะอาดโดมครับพี่น้องหมองอยู่หมองเศร้าตัวสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับใช้คือว่าที่ถมดินให้
ถมดินใส่
ถมนี่แหละ
บ่ได้ว่าสิถมคันมันไปตักก็ไปตักเอาหน้าบ้านเขามีดินอยู่รถดำก็มีตักขึ้นแล้วก็มาดำเลย
มีรถดำอยู่แล้วบ่มีรถแมคโครเนาะแมค
นี่ดิ
แมคโครน้อย
แม่โคหน่อยนะ
บอกบอลแล้วซื้อให้แหน่
ฝากคลิปนี้
เออ
<laughs> มีเอามีอยู่เด้แม่โคหน่อย ปุ้งกีก็บักโจกก็มีอยู่
โอ้ยนี่แหละเอารถไถมาดันนี่มันจั่งสิสะอาดบ่ดันบ่แล้วเดะนี่ ดันใส่กำแพง
มุมนั่นนั่นดินสด
แม่นนี่เด้ดินดันตัวนี้ลงนี่จักอิหยังแหน่นี่มื้อนั้นเด้รถไถเพิ่นมาคือบ่ให้เพิ่นดันให้หั้น
บ่ได้มาบอกว่าเนาะ
ดันเข้าหั้นหม้องมันทรุดน่ะ
บ่ได้บอกกับบ่ได้ให้เพิ่นมาดันให้หยัง
ติดผ้าใบให้แหน่
ฮะ
ติดผ้าใบให้แหน่
ที่ไปไปไส
นี่ ติดลงมานี่พอได้ให้นั่งกินหมูกระทะนะเอาเว้าอีหลี
ขอซ้อตัว
เอาก็ขอให้ตั่วเนาะก็ขอผ่านไปแล้วนี่แหมอืม <laughs> ม้างเต็นท์ออกแล้วก็ต้องติดผ้าใบให้ตั่ว <laughs>
เต้นก็สิเอาหยังมีตั้งแต่หลังคาซื่อๆเนาะ
เอาที่แรกว่าสิพากันหาผ้ามาใส่อยู่บัดนี้ม้างออกก็สิใส่ผ้าใบแล้วแม่นผ้าใบผ้าใบยิงใส่นี่บัดนี้ดึงลงมาพี้บ่เอาทางหลังนะเอาทางข้างพอได้นั่งกินหมูกระทะก็ขอบคุณผู้จัดการแป๋วด้วยนะครับ
<laughs>
จัดงบประมาณครั้งนี้ครับ งบประมาณครั้งนี้นะครับ ถ้าไม่มีผู้จัดการแป๋วก็คงสิบ่คือสิบ่ผ่านไปได้ง่ายครับผมหวังว่าคือสิบ่ปัดตกไปนะครับ
พูดน่ะ <laughs>
<laughs>
บ่แม่นผีเจ้ากวางไปนี่
โอ้ยหมดหมดมาหลายแท้
หมดหลายเด้อ้าย
อุ้ยเบิ่งแหน่พู้นน่ะโอ้ยมีแต่ขดมวยควายหมดพี่น้อง
สิมานั่งกินหมูกระทะอยู่หมดกะจ้อดากกันตัวโอ้บ่แม่น
เบิ่งแหน่ แต่ควายหมด
มีแต่กล้วยหมด
เออโอ้ยอันใดมันดีเก็บไว้ใช้ได้อยู่เดะนี่เดี๋ยวสิเอาโยนขึ้นรถไปอั่นกางเต็นท์ไว้ทุ่งนาไว้กินหมู่เจ้าคือม้างหักคักแท้
เก็บบ่ได้ครับมันหักแต่เก่า
โอ้ตัวนี้ดีอยู่นี่ตัวนี้
จริงๆแล้วมันมันบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือเขาเอามาเนี่ยเอามาซ่อมครับ
โอ้ยบักงิ้วกำลังเป็นหน่วย แห้งกำลังได้บักนุ่นยัดหมอนตัดถิ้มจ้อย
ขอโทษอ้ายก็ขอโทษเจ้าคือบอกซาแท้
โอ้ยอุตส่าห์เล็งหน่วยไว้หน่วยบักหลายหนึ่งพี่น้องบักอันงิ้วต้นนี้ กระเทินให้ก็คือบ่ขุดมาฝังหม้องอื่นนะ อีหลีบักงิ้ว มันเป็นนุ่นแหม มันไม่ใช่งิ้วหนาม ผู้จัดการแป๋วสั่งรื้อครับพี่น้องครับ รื้อหมดเลยนี่ รื้อเบิดเลย บัดนี้เพิ่นสิเอารถไถมาดันนี่เด้พี่น้องนะครับ
มันเป็นเศษกระเบื้องอัน สร้างเขาเอาถิ่มลงนี่ไง
แม่นเพิ่นเพิ่นสิดันลงนี้บัดนี้หม้องดินทรุดนี่บัดทีนี้ก็สิเคลียร์พื้นที่หม้องนี้แล้วก็สิติดผ้าใบอยู่นี่ให้ครับ
บ่เพิ่นเฮ็ดพวกที่เฮ็ดอันโรงเรียนครับ
ฮะ
เฮ็ดโรงเรียนเอารถเฮียมาจอดทางผีมันมาเพราะว่ายามวงเขามามัน
เอาได้อยู่เดะล่ะ แม่นเพราะว่า เพราะว่าปิดวงน่ะ รถแห่จอดตากฝน ดอกลำโพงน่ะมุ่นเบิด
เฮ็ดเกิดครับ
บ่แม่นดอกลำโพงแม่นตู้
เปิดฤดูกาลตอนนั้นกลับมาเฮ็ดเฮ็ดเกิดเนาะ
เปิดฤดูกาลวันนี้เก็บเห็ดมาสุกอยู่ครับเต็มเต็มตู้ลำโพง
ต้องได้เอามาจอดนี่อีหลีเพราะว่า ปิดวง อยู่ในโดมก็เป็นเวทีครับพี่น้อง นะครับ แม่นบัดทีนี้เขามาจอดนี่ออกบ่ได้เดะบัดมันหน้าฝน
ตื่นสวยปวดเว้ยคันตื่นตะเว้นแต่ตะเช้าก็ดีก็สิได้พาไปหารถอยู่
หารถอิหยัง
หารถไถนี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ทันอยู่เดะล่ะ
บ่ทันแล้วเขาเจ้าเข้าบ้านเข้าซองเขาเจ้าเซาเฮ็ดเวียกไปแฮงแล้วทันแต่เฮานี่แล้ว
เมาแล้วครับ
อืม
เขาเจ้าก็บ่มาให้เฮานี่แล้ว
ไปเจ้าเมาแล้วครับเหรียญสงกรานต์อยู่
เออ
มื้ออื่นเอามาดัน
ยามนี่ผู้ใดสิเฮ็ดเวียก
เอามาเอามาจอดนี่เดี๋ยวสิขับเอง
บ่มีผู้คือบ่ขี่มาตั้งแต่ยโสเลย
<laughs> อย่าสูว่ามีรถไถอาศัยขับแต่ของผู้อื่น <laughs>
มื้อเช้านี่ขี่แข่งกันไปนี่สองคัน
รถไถนั่น
รถที่สมขี่แข่งกันไปนี่สองคันมื้อเช้านี่
โอ้ยมันก็บ่ทันรื้อเต็นท์ออกคันรื้อเต็นท์ออกแล้วมันดันได้แล้วนี่ ที่แรกมันดันบ่ทันได้
โลกนั้นพอดีเลยครับ
ไม่เอาไว้ถ้าอ้อยไฟบ่
แม่นมันมันไส
แม่ครับไอ้เขียมมันมักดังไฟนี่ เอาไปให้ไอ้เขียมไอ้ไฟ
แม่นเอาไว้เด้ออย่าเอาไปถิ้มเด้อเอาไว้ ต้มมาม่าแหน่
ปื้นปื้นนะครับนี่ปื้นเหมือนตัวมาแก๊สเบิด
ฟืนต้มมาม่า โอ้ยดินมันทรุดพี่น้องดันลงนี่พอดีเลยนี่ มันทรุด โอ้ยดินมันทรุดลงพี้เบิดเลยตัวนี้ ได้อั่น
มันนี่สิบ่ได้เซาดินมาใส่ติ
ใส่เหล็กบ่เนี่ย
รถสองรถนะครับนี่ที่พอดี
โอ้ยชุ่มจักหน่อยเด้ออิหยังอะ อิหยังอะ
แม่ขาลายเลย
อิหยังอะ
น้ำ
น้ำ
โอ้ยว่ามันเหยียบตะปูตกใจ
ว่ามันเหยียบตะปู
เอ๊ะมัน
เบิด
น้ำไม่มันจะวางยาข่อยหยังไอ้เข็มมันสิสุดลงหั่นดิ
จานเพิ่มส่งใน
ตกใจเบิดว่ามันเหยียบตะปู
จานเพิ่ม ส่งในส่งใน
เอามีมันนี่
เอา พี่วงครับสวัสดีครับ
อืมพี่น้อง
ส่งในส่งใน
แปลนเอิดเติด เอาว่าแต่ผู้อื่นไปเหยียบมันสิทรุดเจ้าของแฮ่งผู้ใหญ่กว่าหมู่
ไปตื่นเอาแม่มันนี่ อ่ามันอันนี้ปะนั่นที่ที่นี่
แม่นต้องดันดินมากองไว้นี่คักคักเลย บ่แม่นบ่แม่นชุดแต่นี่เด้ชุดเพราะคันชุดแบบนี้น้ำไหลเลยเดะนี่ไหลผ่านลอดไปพู้นเลย อู้เด็กน้อยพากันถิ้ม
มันสิดังเขาเด้งแนว
กล่องสบู่กล่องยาสระผมพี่น้อง
หือ
กะดันบ่ได้แล้วกะดันมากองไว้นี่ซื่อมันแตกจั่งได้เฮ็ดมันบ่แตกก็บ่ได้เฮ็ดบ่มีผู้ใดย่างมาดอกอยู่นี่
หลังสวมมันนะ
เออ
อันไม่คือสุดค่ะแต่ว่า
ดันมาไว้นี่โอ้ถ้วยนี่เก็บไว้แม่นี่ถ้วย <laughs> ผู้ใดเอาถ้วยมาถิ้ม มันรกเขาก็เลยถิ้มถิ้มนำแหม เออเด็กน้อยเขาก็เลยถิ้มของนำมันรก คันแม่นดันดีดีเป็นเปลี่ยนเขาก็สิบ่กล้าถิ้มดอกบาดนี้ มึงแหน่ อิหยังมาเขาก็มาถิ้มนี่เนาะแนวมันรกพี่น้อง
แม่น
บัดทีนี้ดันดันลงนี่บัดเขาก็สิบ่กล้าถิ้มบาดนี้ เอาไว้รถแห่มาจอด ปิดวงพูดถึงว่าปิดวงนะพี่น้อง
ตอนนี้ก็ตากแดดคือเก่าตัว
เพราะว่า เอาไงหาแนวบังเอาแล้วเนาะ มันบ่แม่นตากแดดเพราะว่าในโดมมันจอดบ่ได้อยู่แล้วบัดทีนี้มันสิมันสิเป็นช่วงหน้าฝนช่วงปิดวง คือจั่งปีที่แล้วนะบ่มีหม้องจอด ตู้ลำโพง ขึ้นราเบิดเลย
ไม่เก็บเห็ดครับ
แม่น
ปีว่าหัน
ปีนี้ต้องบอกบอสโจเด้อ
บอกกับเราไปนี่
บ่แหล้ว เลาก็เลารู้อยู่ว่ามันตากฝนแล้วมันขึ้นนี่แต่ว่าเลา เลาบ่ทันแก้ไขหั้นนะ
เอ้ยเจ๊คอยส่งรูปให้เจ้าเบิ่ง หลังห้องน้ำมัน
นี่พี่น้อง
เบิ่งดินมันสุดอยู่เนี่ย
เก็บพื้นที่พี่น้องนะครับ
ห้องน้ำตึกจีนแดงนี่แหละ
เอ้ยหมดแรงตัวนี้
เป็นโพรง
อืมแต่หมดแดง ดวดดวดดวด ดวดมีประโยชน์ เอาลวดไปไว้มัดเตาเฮาพี่มุ่ง
เตาไหนครับ
เตากินหมูกระทะ เตาแตก
เตาได้เจ็บ
เตาหมูกระทะแตกเอาไว้มัด นี่แหละพี่น้องนะครับ พื้นที่ อันพี่น้องอาจจะงงว่าหมองนี้หมองใดนะครับเป็นอยู่หมองข้างโดมนี่แหละนะครับ อยู่ข้างโดมฮะนี่ เดี๋ยวปิดวงนี่สิได้ขอบอสจูเอามาจอดพี่ละ ถ้าบ่จอดพี่ก็คือมันบ่มีหม้องจอดอยู่แล้วพี่น้องนะครับใน สองวงนะครับทั้งรถ รถบัสวงหนึ่งแล้วก็วงสอง รถ
มันเป็นเศษปูนไม่ใช่เล็กแหมนี่เห็นบ่
แล้วก็รถ ในสิรถไอ้ทีมคอนวอยนะครับเพิ่นก็สิจอดเต็มอยู่นำหมู่นี่ล่ะ นะครับว่าง่ายๆคือบ่มีหม้องหม้องอยู่เพราะว่าทางในก็สิเป็นเวที นะครับเป็นเวทีของวงหนึ่งวงสองนะครับจอดซ้อมกันเอ้า
มันสูดเบิดแล้วเบิ่งนี่แน่นี่เป็นโพรงหูรู้แล้วพุ่นน่ะ
นะครับพี่น้อง คุณนะ ส่งงานอยู่พุ่นโทรให้ซอเบิ่ง
แต่ว่าบ่มีผู้มายางมากินบ่อันนี้
เอารถไถมาดันเอารถไถมาดันมือน่ะ บ่กะซั้นก็เอารถดะ
แล้วก็ถิ่มลงนี่เนาะเบิ่งเศษกระเบี้ยงเบิ่งเศษขี้ปูนเนี่ย
บ่ซั้นก็เอารถดินมาดำลง
แม่นครับดัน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 ลงเลย
แม่นดำดำหนึ่งก็พอแล้ว
แล้วเขาก็ ดันดำลงแล้วก็
มันยามนี่มันบ่มีผู้ขายแล้วไม่งั้นน่ะเราขายบ่พูดเดี๋ยวนี้เขาเช่าถมไปพวก
ถม
หลังอันหลังร้านอันแพงเพชรน่ะนะ
ถมเขาเจ้าก็ยังถมอยู่เดะล่ะ
เขาเจ้าแล่นดินบ่บ่แม่นเขาเจ้าหยุดสงกรานต์บ่
ไม่เอาลงเป็นหมื่นรถหรอวะ
เออก็มันบ่ได้
หยุด
หลังสงกรานต์เฮาก็จังค่อยว่ากัน
อืม นี่แหละพี่น้อง นั่นดินลงนี่แหละ
จ้า เจเจ คิดถึงนะ
เอานะครับ ก่อนคลิปต่อไปพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตลงไว้ซ้ำนี้ครับนะครับ
พรุ่งนี้จะแอนแอน
งานด่วนได้เหมือนนี้นะครับ
แอนจะไปไหน
ก่อนคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงซ้ำนี้ครับพี่น้องนะครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนโด นะครับเอา นี่แหละทีมงาน
เลื้อยปากกระแดก
มานั่งกันอยู่นี่แล้วนะครับเอาพอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงซ้ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับมื้ออื่นพอกันอยู่ไสก่อนฮึมื้ออื่นพอกันอยู่ไสก่อนฮึ เออว่าปีปทุมครับ
ว่าฝาก